แนวคิดในการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมประจำตำบลสำโรง ปกติแล้วตำบลสำโรงของเราก็จัดทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมมาก่อนหน้านี้แล้ว พอดีมีโครงการจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมมีโครงการออกมา เพื่อ ขับเคลื่อนภารกิจ MOU ระหว่างวัดบ้านราชการ เพื่อให้เกื้อหนุนกันในการช่วยเหลือเผื่อแผ่ เพื่อให้ชุมชนของเราได้ อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม ตักบาตรแล้วก็จะนำอาหารข้าวสารอาหารแห้ง มาจัดแบ่งโดยคณะ กลุ่มอสมที่ได้ไปสำรวจในแต่ละหมู่ในตำบลสำโรง ว่าแต่ละหมู่บ้านนั้นมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้หรือเด็กที่น้ำหนักไม่ได้เกณฑ์ ก็จะนำอาหารเหล่านี้ไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับ พี่น้องในตำบลของเรา ซึ่งเป็นการช่วยเหลือจากบ้านวัด ราชการร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้ขึ้นมา
คำพ่อหลวงที่เคยสอนสั่งเคยฝากความหวังด้วยปรัชญา เศรษฐกิจ
กิจกรรมของคนในชุมชนตำบลสำโรง อย่างเช่นวันนี้ก็ได้จัดกิจกรรม หาพันธุ์พืช ยาเพื่อมาเป็นคลังอาหารและยาประจำตำบลสำโรง เพื่อความสุขที่ยั่งยืนเช่นเดียวกัน และพืชผักสวนครัวที่สามารถปลูกได้ โดยผลผลิตก็จะนำไปแจกจ่าย สถานที่ปลูกก็จะเป็นรพสตตำบลสำโรง ในครั้งนี้ก็จะมีทั้งจิตอาสาทั้งในอำเภอทุกภาคส่วนในตำบลสำโรงของเราได้มาช่วยกัน และองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงยังได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ชื่อว่า ต้นไม้มีผลคนรักกันไว้ ตามริมถนน ตั้งแต่ หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงเข้ามายังในหมู่บ้าน ถนนสองฝั่งทางก็จะปลูกต้นไม้ที่มีผลสามารถที่จะเก็บกินได้ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งต้นไม้เหล่านี้จะไม่มีเจ้าของใดๆในอนาคตข้างหน้าถ้าเติบโตขึ้นมามีหมากมีผล ก็จะสามารถเก็บกินได้ทุกคน ส่วนโคกหนองนาโมเดลก็จะเป็นในส่วนของพืชผักหลาย ๆ อย่างที่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะนำพืชผักมาทำบุญตักบาตรในถนนสายวัฒนธรรม เพื่อจะได้นำไปแจกจ่าย กับผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียง หรือกลุ่มเปราะบางเหล่านี้เป็นต้น
วันนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับของตำบลสำโรงนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับ ชุมชนผู้นำนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับมาร่วมมือกันนะครับ ในการทำบุญตักบาตรนะครับภาคเช้า
เห็นพี่น้องชาวบ้านตำบลสำโรงได้มาร่วมมือร่วมใจกันตักบาตรพระสงฆ์ 25 รูป วันนี้มีความยินดีมาก ที่ชาวบ้านให้ความร่วมมือ
ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพร ให้กับทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอพช ท่านผอ.รพสต.องค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสา ญาติโยมลูกหลานทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน กิจกรรมนี้ในชุมชนของเราเพื่อความสุขที่ยั่งยืน ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองโชคดีวาสนาดีทำมาค้าขึ้นเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงสมปรารถนาทุกทิพาราตรีการเทินสาธุ
ที่ร่วมมือกันสร้างความเจริญ ที่ร่วมมือกันสร้างความเจริญ
คือนำมาในนามหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง